อัปเดตด่วนล่าสุดนะครับ 20 จังหวัดระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมากทั้งวันทั้งคืน เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก 100% เกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อ เมื่อวานเนี่ยจังหวัดของทุกท่านมีฝนตกกันแล้วหรือยัง และจังหวัดของทุกท่านยังต้องการฝนกันหรือเปล่า ซึ่งเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ 19 เวลาประมาณตอนสายๆนะครับ เราก็จะพบว่าพื้นที่ภาคใต้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ สำหรับไทยตอนบนการก่อตัวของกลุ่มเมฆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดโปร่งและเราสังเกตนะครับในพื้นที่ทะเลจีนใต้นั่นก็คือตัวของพายุวิภา พายุลูกนี้เนี่ยเส้นทางแนวโน้มจะลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วผ่านเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกียหลังจากนั้นก็จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนระหว่างวันที่ 21 กรกฎาคมจนถึง 25 กรกฎาคม ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือทุกจังหวัดอีสานบนทุกจังหวัดและพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนัก ซึ่งมาดูเส้นทางล่าสุดนะครับของพายุโซนร้อนวิภาตอนนี้อยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตัวของพายุนะครับเขาก็จะเคลื่อนตัวตามแรงเหวี่ยงของโลกนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าแรง Coriolis Effect นะครับซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมจนถึง 24 กรกฎาคมกันต่อนะครับ ซึ่งจากในภาพโมเดลก็จะพบว่าตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างด้วยกำลังแรงมากๆนะครับเราดูตามสีง่ายๆเลยนะครับสีชมพูเนี่ยตัวของมรสุมถือว่าแรงมากนะครับตามเส้นสีดำที่ผมขีดเอาไว้นี่ก็คือบริเวณที่มรสุมแรง ส่วนในเส้นสีชมพูนะครับ ก็คือพื้นที่ที่มรสุมถือว่ายังไม่แรงมากก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอีสานกลางอีสานบนพื้นที่ภาคเหนือ และพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะครับมรสุมถือว่าไม่แรงมากสำหรับตัวของพายุนะครับจากที่ทุกคนดูเมื่อตะกี้เขาก็อยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนบนลาวและพื้นที่ภาคเหนือตอนบนประมาณช่วงวันที่ 21 จนถึง 24 กรกฎาคมนะครับ เราลองดูภาพในวันที่ 20 กรกฎาคมกันต่อนะครับ ตัวของพายุก็จะเคลื่อนตัวจากพื้นที่ตอนเหนือของเกาะลูซอนเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนบนชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ ซึ่งเมื่อตัวของพายุนะครับเขาเคลื่อนตัวเหนือประเทศไทยมากขึ้นเท่าไหร่การพัดยกของมรสุมก็จะสูงขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่ต้องระวังโดยเฉพาะภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออกเป็นพื้นที่รับลมมรสุมนะครับส่วนพื้นที่ภาคเหนือ อีสานบนภาคกลาง การเกิดของฝนอาจจะโดนตัวของพายุดูดความชื้นออกไปดังนั้นฝนก็อาจจะตกได้แต่ยังไม่หนักมาก สำหรับภาคกลางฝั่งตะวันตกต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามรสุมเขาวิ่งเข้ามาแล้วปะทะกับภูเขาหลังจากนั้นเมื่อปะทะเสร็จกลุ่มฝนดังกล่าวก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคกลางฝั่งตะวันตกและภาคกลางตอนกลางตามลำดับนะครับ ซึ่งมาดูในวันที่ 21 กรกฎาคม ก็จะพบว่าตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมไทยเราแรงมากๆนะครับดูตามสีแล้วง่ายๆเลยนะครับเป็นสีชมพูนั่นแสดงถึงมรสุมที่มีกำลังแรงแบบมากๆนะครับปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดการเกิดฝนหน้าเขาก็จะเกิดขึ้นแบบหนักมากนะครับภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกและฝนที่เกิดจากการยกตัวดังกล่าวก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ต่างๆต่อไปแต่ในช่วงวันที่ 21 เนี่ยสภาพอากาศไทยเราก็จะแปรปรวนมากๆนะครับอีสานฝั่งตะวันออกอีสานบนและพื้นที่ภาคเหนือก็เริ่มจะมีการฟอร์มตัวของกลุ่มเมฆขนาดใหญ่เข้ามาท้องฟ้าจะเริ่มมืดครึ้ม ส่วนในวันที่ 22 นะครับตัวของพายุก็จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนเวลาประมาณตอนเช้าดังนั้นอีสานหลายพื้นที่ต้องระวังเรื่องฝนตกหนักอีสานบนอีสานกลางนะครับจากการหมุนสวิงของพายุวิภานะครับ สำหรับภาคเหนือก็เริ่มมีฝนตกแล้วในวันที่ 22 เวลาประมาณตอนเช้านะครับสำหรับบริเวณภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางอีสานล่าง โอกาสการเกิดฝนมันก็มีจากการที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงแบบมากๆส่วนในวันที่ 23 ก็จะพบว่าตัวของพายุเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ประเทศลาวและมีโอกาสนะครับที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือตอนบนบริเวณพื้นที่จังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของการเกิดฝนกันต่อนะครับ โดยในวันที่ 19 เวลาประมาณตอนบ่าย พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับการเกิดฝนถือว่าไม่หนักมาก อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนซะมากกว่าและพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานล่างและภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับในวันที่ 19 ก็ต้องระวังเรื่องฝนส่วนภาคเหนืออีสานบนและภาคกลางตอนบนการเกิดฝนก็ถือว่ายังไม่มากนะครับในวันที่ 19 ตอนบ่าย เรามาดูในวันที่ 19 เวลาประมาณตอนค่ำ พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างไม่มีฝนภาคเหนือก็มีฝนตกไม่หนักมากอีสานบนก็มีฝนตกบางพื้นที่ในจังหวัดบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมสำหรับภาคเหนือตอนบนก็มีในจังหวัดเชียงรายแต่รวมๆแล้วการเกิดฝนในวันที่ 19 ก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคกลางฝั่งตะวันตกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน ลองรันภาพมาวันที่ 20 นะครับเวลาประมาณ 7 โมงเช้า ก็จะพบว่าทั่วไทยการเกิดฝนก็ยังไม่หนักมากนะครับก็อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตชุมพรสุราษฎร์ประจวบเพชรบุรีราชบุรีนะครับก็มีฝนตกได้ภาคกลางฝั่งตะวันตกก็มีในจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดอุทัยธานีภาคเหนือฝั่งตะวันตกก็มีในจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ลองเลื่อนภาพมาต่อนะครับในวันที่ 20 เวลาประมาณบ่าย 2ก็จะพบว่าภาคใต้ตอนบนแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตประจวบราชบุรีเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีชุมพรเนี่ยก็มีฝนตกค่อนข้างดีนะครับและพื้นที่ภาคอีสานล่างภาคตะวันออกพื้นที่ภาคกลางนะครับก็มีฝนตกค่อนข้างดีเน้นภาคกลางตอนกลางจนถึงตอนล่างรวมถึงอีสานล่างก็มีฝนตกในช่วงบ่ายวันที่ 20 นะครับเน้นจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดชัยภูมินครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดระยองชลบุรีกรุงเทพและปริมณฑลกาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรีตากแม่ฮ่องสอนกำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ต้องระวังนะครับสำหรับภาคเหนืออีสานบนก็ถือว่ามีฝนตกแต่ตกไม่หนักมากนะครับ ส่วนตอนเย็นในวันที่ 20 เราก็จะเห็นอะไรครับเราก็จะเห็นการตกสะสมของฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเน้นจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีประจวบชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตและกระบี่นะครับสำหรับอีสานก็เริ่มมีฝนตกมากขึ้นนะครับเพราะในวันที่ 20 มรสุมเริ่มแรงมากขึ้นเมื่อมรสุมแรงมรสุมผ่านอีสานแล้วไปพบกับอะไรไปพบกับเทือกเขาอันนัมเพื่อความเห็นภาพผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับ เราดูในสี่เหลี่ยมสีดำนี่ก็คือเทือกเขาอันนัม และลูกศรสีดำวิ่งเข้าไปนั่นก็คือตัวของมรสุม เมื่อวิ่งผ่านอีสานแล้วก็จะไปพบกับสี่เหลี่ยมสีดำ สี่เหลี่ยมสีดำสี่เหลี่ยมสีดำนั่นก็คือภูเขาอันนัมเมื่อพบกันแล้วก็จะเกิดการยกตัวเป็นฝนหรือที่เราเรียกว่าฝนหน้าเขานั่นเองครับก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่อีสานในวันที่ 20 ตอนเย็น มาดูในวันที่ 21 กันต่อนะครับลองรันภาพไปอย่างเรื่อยๆในวันที่ 21 เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ก็จะพบว่าทั่วไทยการเกิดฝนถือว่าไม่หนักมาก แต่จะไปหนักในพื้นที่ด้านรับลมซะมากกว่าอย่างเช่นภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบนภาคตะวันออกและภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับหนักๆสุดๆเนี่ยผมมองว่ามันจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีเพชรบุรี รวมถึงจังหวัดนครปฐมนะครับฝนอาจจะล้ำเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลได้ด้วยในวันที่ 21 ตอนเช้านะครับสำหรับตอนบ่ายฝนก็ไปกองอยู่ในพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศเป็นส่วนใหญ่ส่วนภาคใต้แทบจะไม่มีฝนภาคกลางก็มีฝนตกบ้างในจังหวัดนครสวรรค์ภาคเหนือตอนล่างก็มีในจังหวัดพิจิตรกำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์อีสานฝั่งตะวันตกก็มีในจังหวัดชัยภูมิจังหวัดนครราชสีมา ส่วนพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกเนี่ยเสี่ยงฝนตกหนักตกสะสมนะครับตกอยู่นั่นแหละตกทั้งวันต้องระวังน้ำท่วมนะครับในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกทั้งหมดไล่ลงมาเลยตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีลงมาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับส่วนอีสานก็มีฝนตกได้ในพื้นที่ของอีสานล่างนะครับในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีในวันที่ 21 ตอนบ่ายนะครับ ส่วนตัวของพายุเนี่ยในวันที่ 21 ตอนบ่ายนั้นเขาก็ผ่านพื้นที่เกาะไหหลำและลงสู่อ่าวตังเกียเรียบร้อยนะครับแต่เขา ก็มีส่วนสำคัญที่จะดูดฝนออกไปบ้างในวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ส่วนตอนเย็นในวันที่ 21 นั้น การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็ถือว่าลดลงโดยทั่วไปนะครับเพราะพายุดูดฝนออกไปนั่นเองครับ ส่วนพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกก็ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง มาดูในวันที่ 22 นะครับเวลาประมาณ 7 โมงเช้า เราก็จะพบว่าอีสานบนเริ่มมีฝนตกนะครับทั้งหมดเลยพื้นที่อีสานบนทุกจังหวัด และพื้นที่ภาคเหนือก็เริ่มมีฝนตกมากขึ้นในพื้นที่จังหวัดน่านเชียงราย พะเยา จังหวัดแพร่อำเภอพาน อำเภอสอง เงา อำเภอปัวเชียงคำเริ่มมีฝนตกนะครับภาคเหนือฝั่งตะวันออกในวันที่ 22 ตอนเช้าตรู่ช่วงบ่ายก็จะพบว่าพื้นที่อีสานบนเนี่ยมีฝนตกหนักหลายจังหวัดนะครับเกือบทุกพื้นที่เลยนะครับเป็นการตกที่ตกแบบภูพรมสำหรับภาคเหนือก็เริ่มมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมนะครับว่าตัวของมรสุมยังคงแรงอย่างต่อเนื่องยังคงปะทะกับชายฝั่งพื้นที่ภาคตะวันออกและด้านตะวันตกของประเทศไทยดังนั้นฝนก็จะกองอยู่ในพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคกลางและด้านตะวันตกของภาคเหนือ มาดูในวันที่ 23 เวลาประมาณตอนเช้า ก็จะพบว่าอีสานบนมีฝนตกหนักนะครับและพื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกหนักทั้งภาค ภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคเหนือฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักตลอดแนวพื้นที่ภาคตะวันออกตามชายฝั่งมีฝนตกปานกลางถึงหนักและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักเน้นตอนบนระนองและพังงานะครับส่วนอีสานกลางอีสานล่างในช่วงที่พายุเขาขึ้นฝั่งนะครับการเกิดฝนก็อาจจะเบาลงไปบ้างอาจจะมีท้องฟ้าครึ้มๆกับมีฝนตกปานกลางนะครับ ส่วนในวันที่ 23 ตอนบ่าย ฝนก็ยังตกหนักในพื้นที่อีสานบนภาคกลางตอนบนก็เริ่มมีฝนตกหนักมากขึ้นและพื้นที่ภาคเหนือฝนตกหนักทั้งภาคนะครับสำหรับในวันที่ 23 ตอนเย็น ภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคเหนือฝั่งตะวันตกตลอดแนวมีฝนตกหนักนะครับและกลุ่มฝนดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคลื่อนตัวนะครับเขาก็มีโอกาสเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางตอนกลางภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและอีสานได้ด้วยนะครับตามฝนจรนั่นเองครับ และในวันที่ 24 เวลาประมาณตอนดึก ฝนก็ยังคงตกหนักทั้งวันทั้งคืนในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนอีสานบน และพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วนในวันที่ 24 นั้นตัวของพายุก็อ่อนกำลังลงไปและเคลื่อนตัวออกจากภาคเหนือตอนบนออกไปนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตสภาพอากาศอัปเดตฝนและอัปเดตเรื่องของการเคลื่อนตัวพายุโอ้โห